ครับทุกคนครับผมอยู่ที่
ถ่ายรูปต้องค่ะ ถ่ายรูปคู่ก็ไปเลย
รักนาอยุธยา ไปเดินดู เสียงคล้ายรถไฟฮะ โอ้โหบรรยากาศดีมากครับทุกคน อ๋อท่านละ20 บาท โอ้นะครับมีนาข้าวนะครับ รักนาอยุธยาอยู่ใกล้แยกวรเชษฐ์ติดกับปั๊มพีที ตรงข้ามกับปั๊มปตท.เส้นทางจากแยกวรเชษฐ์ไป ปทุมธานีนะครับถนนเส้น347เนาะนะแวะมาได้ครับทุกคนนี่ฮะ ผมก็ ได้ยินเสียงรถไฟมาแต่ไกลปุ๊ดๆเลย สถานีรถไฟรักนา นี่ฮะ โอ้บรรยากาศดีอ่ะ นี่ฮะพระอาทิตย์กำลังตกดินครับ พระอาทิตย์กำลังตกดิน โอ้โห สุดยอดเลย บรรยากาศนะครับ ตะวันกำลังลับขอบฟ้า <laughs> เอาทุกคนครับ วันนี้นะครับ พาทุกคนนะครับไป นะฮะ ดูน้องแฝดนะที่พะเนียดคลองช้างหลายคนที่เดินทางมาเยี่ยมน้องแฝดแล้วก็อยากมาหาร้านอาหารรสชาติดีๆวิวสวยๆ ผมแนะนำเลยร้านรักนานะครับแยกวรเชษฐ์นี่ นะไปไกลจากอยุธยานะครับบรรยากาศนอกเมือง ดูรถไฟดังปุ้นๆมาแต่ไกลเลย ดังปุ้นๆมาแต่ไกลเลยนะฮะ ก็มีรถไฟให้นั่งด้วยชมท้องทุ่งนะครับ ก็ ท่านละ20 บาทนะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับนี่ฮะ ไปดูรถไฟ รถไฟกำลังมา ปุ้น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 มาแต่ไกลเลย โอเคอะนะ ดูรถไฟดูรถไฟ วิ่งมาแต่ไกลแล้ว เนี่ยครับ บรรยากาศแบบท้องนาจริงๆอ่ะ นาเป็นนาดำนะนี่ดูดิ โอ้นะถ้าเป็นผมเนี่ยเอา เบ็ดมาตกเบ็ดมาใส่ <laughs> น่าจะได้ปลาอยู่นะ มันเป็นบรรยากาศท้องทุ่งจริงๆนี่ฮะรถไฟครับทุกคนครับ สถานีรถไฟรักนานะครับร้านอาหาร แล้วก็เป็น คล้ายกับ อะไรนะ คือบรรยากาศแบบ ท้องไร่ท้องนาจริงๆนะครับ มาทานอาหาร มานั่งรถไฟได้นะครับท่านละ20 บาทเนี่ยฮะ นี่ฮะโอ้รถไฟ เป็นรถไฟฟ้าจริงๆ นั่ง รถไฟชมท้องทุ่งได้เลยนะครับ บรรยากาศโอเคมากนะครับ นี่ วิ่งจากโน้นโน้นนะครับแล้วก็วนมานี่นะ หนึ่งรอบรอบละ20 บาท
ไม่ใช่
นี่ฮะอันนี้บรรยากาศรอบเย็นนะครับทุกคน สวยงามมาก
즐거웠습니까?
นี่ครับรถไฟ ให้บริการด้วย เราเดินไปชมท้องทุ่งกัน โอ้โห ตอนนี้เวลาถือว่าเย็นมากนะครับผม 18 นาฬิกา นะครับแต่ว่าก็ยังเห็น ท้องนาแล้วก็เห็นพระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าอยู่นะครับ สวยงามเลยเอามีควายด้วย บุญเลิศบุญมาเนี่ยชื่อควายเขา บุญเลิศบุญมา นี่อันนี้เป็นทางเดิน โอ้โห นี่ฮะผมก็จะเดินเลาะจากตรงนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห รู้สึกสบายใจมากเลยเพราะว่าอยู่กับ ท้องไร่ท้องนา อากาศก็รู้สึกว่าสดชื่นมากสดชื่น สดชื่นมากนะครับ ตืดตืด อ้าวนี่ครับใครมาเยี่ยมน้องแฝดเนาะที่พะเนียดคล้องช้างจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็เชิญชวนทุกท่านนะครับ มา ทานอาหารมาพักผ่อนนะครับ ที่นี่นะ มีบ่อปลาด้วยนะ อ๋ออันนี้ก็ปิดแล้วนะครับไม่ให้เข้านะ ริมนาค่าบริการเข้าพื้นที่ เรียนริมนา310 บาทลูกค้าจะได้รับเครื่องดื่มเมนูเย็น ฟรี2 แก้วอ๋อถ้าเข้าไปต้องเสียเงิน นะคนละ อ๋อค่าเข้า350 บาทนะครับก็นี่ฮะ ต้องติดต่อทางร้านถ้าใครอยากเข้ามานั่งแบบส่วนตัวแบบชิวๆอย่างนี้นะ ก็ต้องติดต่อทางร้านนะครับ ประมาณนั้นแต่ว่าผมก็มาเซเวดูเห็นบรรยากาศดี นะครับแล้วก็ไม่ไกลจากอยุธยา อยู่นอกเมืองอยุธยาเส้น347นั่นแหละลอง search ใน Google Map ก็ได้ครับรักนา คาเฟ่ ไปเราไปดู ข้างในกันว่าอาหารเป็นอย่างไรบ้างครับทุกคน เดินไปดูกัน นี่ฮะมันจะเป็นเพิงเป็นซุ้มนั่งกินแบบ กลางแจ้งเลยนะครับ นั่งชมบรรยากาศท้องทุ่งท้องนา อันนี้ก็กำลังจะค่ำนะ6 โมงกว่าๆแล้วนะครับ บรรยากาศดีครับ นะช่วง 4-5 โมงเย็นถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวเดินไปดู ไปชิมอาหารเขาว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ
กดกันแน่เลยทีนี้ต่อไป
นี่ครับ ก็จะเป็น ประมาณนี้ครับบรรยากาศเนาะ มีของ มีเครื่องดื่ม พื้นที่สีเขียวรักนา นี่ครับ เอ้าก็เป็น มาวันนี้มาแบบ ชุกโลหุกมาค่ำๆนะ ยังไงก็เอาไว้ถ้ามีโอกาสก็จะมา รีวิวตอนกลางวันให้ดูแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ค่ำแล้วนะครับ ครับผมฮะ เอ้าไปไหนมาไหนเนี่ยทำไม
ผมบอกว่าที่นี่อาหารอร่อย
ฮะ เหรอ ผมมาไม่ได้มาเจอกันไม่ได้นัดหมายเนี่ยผมพอดีผม เห็นมันสวยผมเลยแวะเข้ามาดู
อร่อยอร่อยทุกอย่างเห็นไหมปลาชิ้นโตๆเนี่ย
อ๋อนะฮะ ฮะอ๋อมีขนมหวานด้วย
อันนี้เรียกอะไร ปลากระพงทอดน้ำปลา
อ๋อ
อันนี้โคตรอร่อยเลย
ครับผม
แล้วก็นี่ผัดเผ็ดหมูป่านี่ขนม
อ๋อ
ถ้าไม่เชื่อถามมันที่บทเลยว่าอะไรอร่อยบ้าง
ครับผม อืม โหลุงวนอยู่นี่นี่เอง
แล้วมาใคร
เอ้าก็ พอดีผมถ่ายช้างแฝดก็เลยว่าจะแวะกลับมากลับบ้านเห็นบรรยากาศที่นี่มันสวยผมเลยแวะมาดู
ก็ เอาไปย้ายโต๊ะมาไปย้ายโต๊ะมานั่งนี่เลย
ยังไม่ได้จองโต๊ะก็จะเดินออกไปลานจอดเนี่ย
อ๋อไม่ต้องจองนี่จองไว้ให้แล้วนี่
อ๋อได้
เอานั่งก่อน
ชิมได้ไหมเนี่ย
ชิมได้ชิมได้กินเลย
เอา ไหนลองชิมดูสิ เอาละครับลาบลอยนะครับทุกคนครับ
ลาบลอยลาบแต่ไม่ได้ลอย เขาเรียกว่าลาบปาก
อ๋อลาบปาก
ถ้าลาบลอยนี่ไม่ได้กิน
โอ้มาไป นี่ฮะเดี๋ยวเห็นเขาบอกว่ามีขนมด้วยขนมอะไรเนี่ย เจ้าของร้านทำเองใช่ไหมได้ยินข่าว
ใช่เจ้าของร้านทำเองค่ะ
อ๋อ อันนี้คือมะจ่างใช่ไหมลุง
อืม ไหน
นี่ฮะขนมอะไรนะ
ขนมต้ม
อ๋อขนมต้มนะฮะ
ขนมต้ม
ขนมต้มโบราณนี่ก็
เดี๋ยวลองชิมให้ก็ได้มานาอยู่เฉย
ครับผม
ร้านตะโก้
อันนี้นะ
อ๋ออันนี้ตะโก้
แล้วอันแดงๆนี่ขนมอะไร
ค่ะเปียกปูนสด
กินได้ไหม
กินไม่ได้เลย
อะไร
อ่ะลองชิมดูดิลุงเป็นไงบ้าง
เอาลองกิน
มันเป็นที่ขั้นแบบนั้น
โอ้โห
ลองเล่น
เอ้า
มันคนไม่รู้ไงมันพูดไปอ่ะ
อ่ะลุงลองชิมดูเลยครับเป็นยังไงบ้าง เหมือนที่บ้านไหม
หืม
เหมือนที่บ้านไหมรสชาติ
บ้านทำไม่เป็น
เอาที่บ้านทำขนมขายไหมเหรอ
ก็อย่าง แล้วมันก็ทำ วุ้นสีวุ้นสี
อืม อ๋อนี่ครับทุกคน
เปียกปูนสด ของใหญ่เปียกปูนสด
โอ้ครับ มากินที่นี่นะครับ
ก็เหมือนขนมนะ
ฮะ
นี่มันอร่อยก็บอกว่าเหมือนขนมแต่พูดยังไม่จบมันค้าคอ
อ๋อ
เนาะเขาก็เอาใส่ไม้
อ๋อ
3 ชิ้น ใช่ไหม
ครับ
จากนั้นหยิบขึ้นมา เนี่ยแล้วกิน
อุ้ยแปลกมากเลยที่อื่นผมเห็นอย่างนี้นะ ที่นี่รู้สึกว่าจะไม่เหมือนใครด้วย
ไม่เหมือนนี่จะเหมือนยังไงเนี่ยอันนี้มีอันแดงๆด้วย
เขาเอาใส่ไม้ด้วยเนี่ย ที่อื่นเนี่ยเขาจะเอาใส่กล่อง
แต่กล่องวางเฉย
ใช่
จากนั้นก็จิ้มกินเลย
นี่ครับทุกคนอร่อยมากไม่หวานมาก
อันนี้ เสียบไว้ 3 วัน แต่อันนี้อย่าไปกินนะ
อ๋อเมื่อวันนี้สวยนะไม้เนี่ยนี่
อันนี้แนวเขาขั้นไว้ ไม่ให้ขนมเนี่ยทะลุไปข้างหลัง
อ๋อ ครับ นี่ทุกคนอาหาร ก็น่าจะอร่อยนะฮะแล้วก็
ร้านรักนา
ขนมก็โอเค นะฮะ
อยุธยา
เหมาะสำหรับมากินกับแฟนนะครับแล้วก็ ครอบครัวแล้วก็อะไรครับลุง
กิ๊กด้วยก็ได้ อร่อย
มันหนักก็ ด้วยได้
อ๋อฮะ มาคนเดียวได้ไหม
ได้มาคนเดียวก็ได้อร่อยทั้งนั้น ถ้าไม่เชื่อนะเนี่ยจะชิมให้ดูนะ
ถ้ามากับที่กลับบ้านไปก็โดนกักขังบริเวณ
อาจจะตายโดยไม่รู้ตัว
ดูนะ ดูนะ
อือหือฮะ
แต่กลุ่มพี่เอ๋
อืม
หมูไป
นี่ครับทุกคนครับผมก็ลองชิมขนมเขาแล้วโอเคมากเลย
มึงเอาไก่ย่างไหม หรือจะเอาต้มยำ
เดี๋ยวแต่ได้หมดทุกอย่าง
เฮ้ยไม่ได้
นี่ครับทุกคนครับก็
ต้มยำปลากระพงอ่ะ
อาหารการกินก็ถือว่าโอเคมาก
มะนาวอะไร
ก็ได้หมดแหละ อะไรก็ได้
อะไรก็ได้มีไหมคะ
นี่ครับ วันนี้ก็
ลาบปาก ไม่ใช่ลาบลอย
อ๋อ
ให้มานากินแค่นี้พอไม่ได้เพราะว่าที่เหลือกินแต่จานขาว
ตาขาวยังไงตาขาวไม่มาวันนี้
วันหลังให้วันหน้า
อาจารย์บอกว่ามันถี่เกินไป มันถี่เกินไป
อืม
แทบจะทุกวัน
เนี่ย โอ้นะ
อาจารย์ว่าพักบ้างก็ดีอาจารย์ว่าอย่างเงี้ย
พักบ้าง
อืม
แต่ผมบอกว่าไม่เป็นไร
ใช่
ผมก็ดีอาจารย์วันนี้ก็เลยบอก
สองอย่าง
ผมจะมารีวิวรักนา
สองอย่าง เอาต้มตำไทย
นี่ครับทุกคนครับ เอา
เอามือยาว
ลองชิมดูครับอร่อย บรรยากาศก็ดีครับทุกคนท้องนา มีเมฆแล้ว
ๆอ๋อมีทุ่งนาด้วย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดค่ะ
คร
ขอบคุณค่ะ
ั บครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
รีวิวขนม เจ้าของร้านทำเองนะคะ
เออ
ครับ
อ่า
อาหารพอได้นะคะ
อร่อยอร่อยครับผมอร่อยดีอร่อยทุกอย่าง
อร่อยครับผม
อร่อยมากพี่น้ำ
ครับ
อิ่มมาก
เฮงๆรวยๆนะจ๊ะมีความสุข ไปไหนก็มีแต่คนรักนะคะ
สาธุ